ได้เลย ชะตากรไร้พ่ายกับผู้เล่นไร้ตังค์นะครับ <laughs>
それじゃ行くよ。
負けるわけにはいかない。
น่าจะเป็นยูสหรือเปล่า ผู้เล่นส่วนใหญ่จะออกคอนะครับ ซึ่งผมจะออกกระดาษ กรรไกรครับ ขอเริ่มก่อน
スタンドアップ、ヴァンガード。
เป็นยูสนะครับ
私のターン、ドロー。
ผมเป็นอาดาร์ ไลครับ ทิ้งใบนี้ ไลเลย
エネルギージェネレーターを
เป็นวาจีรัวนะครับ ผ่านเลย
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。
ทิ้งเทมเปนนะครับ
エネルギージェネレーターをセット。スキル発動。
เริ่มหลังจั่วหนึ่ง แบทเทิลครับ
ヴァンガードにアタック。
เอา
ノーガード。
ไม่กล้าครับ เข้า เลย
Check the drive。
เป็นตัวขอ normal unit นะครับ เอ้ย ตัวขอทิกเกอร์นะครับ
ダメージチェック。
ไปแล้วกระจก ไม่นะ จบกัน
ターンエンド。
私のターン、ドロー。
ได้เป็นคีย์นะครับ ไลโบเดอร์ X
ライド。
แล้วก็ คอคนนี้ครับ แล้วก็
コール。ヴァンガードにアタック。
8,000ตีก่อนครับ ตอนนี้ เป็น 23
ガード。
ヴァンガードにアタック。
บรรยากาศตีครับ
ノーガード。
ドライブチェック。
เป็นทวินพาวซีฟนะครับ
Check the damage。
ターンエンド。
俺のターン、ドロー。ライド。
ทิ้งเทมเพลตอีกใบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เท่ากับว่าเทมเพลตไปแล้ว2ใบ
スキル発動。
สกิลยูทเกต1ครับ โซบาร์ปะใช่ไหม แล้วก็เอาจะคอเกต2หรือต่ำกว่า หรือจะหยุดยูสเบิร์กขึ้นมือ
ペリオルコール。
คอเฟอร์โกซ่านะครับ
キル発動。
โซบัสหนึ่งใบ เอา น่าจะเอาเทมเพลต เอาจากกองเหรอ เป็นเซสนะครับ อ่ะแพทเทิร์น
ヴァンガードにアタック。
เอาไม่กาดครับเข้าเลย
ノーガード。
チェックザドライブ。ヒールトリガー。
อ่ะฮิวได้นะครับ เดี๋ยวนะไม่ผมเข้าไปเนี่ย
パワープラス。
โอเค20
ダメージチェック。
เป็น PG นะครับ PG ไปแล้ว2ใบอะไรวะเนี่ย
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ กาดครับ25
ガード。
โอเค
ターンエンド。
スタンドドロー。
เข้าใจครับจั่วหนึ่งจั่วเป็นคี อ่ะทิ้งไซเคิลจี้ครับ
バルガドラゴン3ライド。
เอ่อ
スキル発動。
สกิลโบเดอร์เอ็กซ์ครับ คอได้
スペリオルコール。
Energy Bar 3ครับจั่วหนึ่ง
スキル発動。
จั่วเป็นดอนะครับ คอชูระครับ ชูระ โอเค
ヴァンガードにアタック。
ชูระตีครับ
スキル発動。
อันนี้
パワープラス。
ตีแวนการ์ดด้วย เอ่อ อืม ชี้ด้านหลัง
ノーガード。 Check the damage。ヒールトリガー。
ตกทีแล้ว2ใบนะครับตอนนี้
パワープラス。
ヴァンガードにアタック。スキル発動。
อ่ะ
パワープラス。
การเพิ่มไหม
ノーガード。
โอเค
スキル発動。
skill border S นะครับ retire แล้วก็ ตัวหนึ่ง ตัวเป็น Second G นะครับ
ヴァンガードにアタック。
skill เฮ้ย เอ่อ
まだよ。
เกือบไปแล้วนะเมื่อกี้นี้
二刀流の真
cursor ไปอยู่ที่กากบาท retire ครับ
パワープラス。
ノーガード。
ドライブチェック。
เกรดสอง
ドライブチェック。
อืม แล้วก็ชูระนะครับ ไม่มันบอร์ดแปลก
Check the damage. クリティカルトリガー。
ๆโอ้ my god ตกทิกทั้งนั้นเลย
パワープラス。
อ่ะยังไงก็ตามนะครับก็
スキル発動。
ต้องลุก
スキル発動。
retire ครับจั่วโอเค
スキル発動。
อ่ะ cycle ขึ้นมือ
ヴァンガードにアタック。
ตีไปเลย31แล้วก็
スキル発動。
skill ครับ
パワープラス。
ก็ขอมือนึงนั่นแหละ ส่งฮิวบนมือนะครับ
ガード。
โอเค skill ครับ soul blast หนึ่ง
スキル発動。
แล้วก็ retire ครับได้จั่ว
ターンエンド。
โอเค
スタンドアンドドロー。天を落とす時が来た。ユースベルクにライド。
ได้เป็นยูสเบิร์กนะครับ ทิ้ง เดี๋ยวนะ ทิ้งเฟอร์โกซ่าเนาะ
スキル発動。
อ๋อเพราะว่ายังไงมันก็หยิบได้อยู่แล้วนะครับ การ์ดชิล20,000กับ
コール。
มันจะ return ได้ครั้งหนึ่ง
スキル発動。
เฟอร์โกซ่านะครับ ขอดูก่อน เอาจาก น่าจะเอาจาก deck เอาเซตเข้า soul นะครับ เอาเทมเปสเหรอ
スキル発動。
ไม่ใช่เซตดิ เอาผมจะเอากัดเข้าโซ อ๋อเนี่ยได้โคลิโนแล้ว โอเคนะครับ เดี๋ยวรอเขาก่อน
ペリオルコール。
แล้วคอเป็น trigger นะครับ ทำไม trigger สีเหลืองมันสวยจังเลย โชว์เซตขึ้นมือแล้วก็ เอาเซตเข้า soul นะครับ ถ้ามีเซคอน่านี่ใช้ได้เลย เนี่ยไม่สามารถ call normal unit ได้
ヴァンガードにアタック。
โอเคนะครับ
ノーガード。
ไม่กาดครับเข้าเลย
チェックザドライブ。
ไซเคิลจี้นะครับ แล้วก็
チェックザドライブ。
กราบเท้านะครับ มาช้าไปนิดหนึ่ง
ダメージチェック。ドロートリガー。
ได้ดอนะครับ เยี่ยมเลย จั่วหนึ่งใบครับ
パワープラス。
ไซเคิลจี้อีกแล้ว ขออ่านก่อน
スキル発動。ターンエンド。
私のターン。ドロー。
อันนี้เป็นความผิดพลาดหรือเปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม คอ Boulder X ครับ คอชูราครับ แล้วก็คอเป็น โลคุเซครับ
スキル発動。
คอครับ
ヴァンガードにアタック。
ตีไปก่อนนะครับ ชูระ
スキル発動。
กด skill ชูระนะครับ ก็ จ่าย 2G นะครับ
パワープラス。
บวก 5,000 แล้วก็คีย์บอร์เดอร์แอคครับ เมื่อตุยครับ ลง drop เอาขึ้นมือนะครับ
ガード。
อ๋อ เพราะว่าวากาดาเกตจะกดดีไวได้ต้องแดม4นะครับ
ヴァンガードにアタック。
เป็น23นะครับตอนนี้ ปล่อยไซไม่ใช่ปล่อย ใช้ไซเคิลจี้การ์ดนะครับ ก็
スキル発動。
น่าจะคว่ำ จั่วหนึ่ง อากาศเพิ่มนะครับ มีไซควาน่ากับ
ガード。
ทำไมเดี๋ยวนะพอผมเป็นอย่างนี้แล้วสงสัยเลย มันก็ได้หรือเปล่า จริงเขาดันผมได้เลยนะ หรือเขาไม่อยากให้ดันผมเหรอ น่าจะกดผิดแหละ คิดว่านะ โลคุเซจั่วครับ จั่วอีก เออ นั่นแหละ เยี่ยม
ヴァンガードにアタック。
Counter Blast ครับ
これぞ二刀流の
ผมกวาดแถวหน้าแน่นอน ผมไม่ให้เกรด3อยู่สนามครับ
パワープラス。
ชูระไม่กดครับ
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ผมกด DY ได้นะ บอกก่อน
プラス。パワープラス。ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้โห double คีว่ะคุณ
クリティカルプラス。パワープラス。
負けるわけには。 Check the damage。
เช็คครับ Full Blast นะครับ
Check the damage。
อ๋อ
Check the damage。
หรือว่ารีโวฟอร์ไม่ขึ้นหรือเปล่า เออ ไม่ได้ผิดพลาดหรอก แต่น่าจะรีโวฟอร์ไม่ขึ้น skill ครับ retire แล้วก็จั่ว โอเค มือผมนี่ 14 ใบแล้วนะครับ การ์ด over over อยู่บนมือนะครับ over โอ้โห มาหิตมากนะครับ ถ้า over โยนให้คนนี้นี่ ไม่ต้องพูดเลยนะครับ
バルガドラグレスの一戦は三度きらめく。
ต้องกดเลยนะครับตอนนี้
ヴァンガードにアタック。
วากาดาเกตีครับ DY skill ไปเลย ให้เป็น PG นะครับ
スキル発動。
完全ガード。
ドライブチェック。
เป็นเกตบิดออเดอร์เกต2นะครับ
ドライブチェック。ヒールトリガー。
ฮิวไม่ได้นะครับแต่ว่าขอให้พลังแวนก่อนนะครับ
パワープラス。
มือ15ใบ
ターンエンド。
โอเคครับ
スタンドアンドドロー。
โอ้ได้เพอด้วยนะครับแหมไม่ธรรมดาจริง
スキル発動。
ๆถ้าโอเวอร์ออยอย่างนี้ผมสบายใจมากๆเลยนะครับ ทิ้ง PG นะครับ PG ไปแล้ว3ใบทั้งหมดนะครับ
スペリオルコール。
ขอโคลิโน่ครับ
スキル発動。
แต่ว่าก้าไม่ขึ้นมือเหมือนกันครับทางนี้ เอาฟูบาร์ขึ้นมือนะครับ แล้วเอาอะไรเข้าโซ่ครับ ล่าสุดเขาลากฟอนต์มาตีแล้วนะครับ
ヴァンガードにアタック。
23ตีนะครับเอาผมจะกาดเป็น15,000ครับแล้วก็ เล่นบิสออเดอร์ครับ
ブリッツオーダー。
โอเคก็จะเป็น3343ผมให้มิดเลยครับตอนนี้
ガード。
チェックザドライブ。クリティカルトリガー。
นั่น คิติคอลนะครับ
クリティカルプラス。パワープラス。チェックザドライブ。ヒールトリガー。
โอ้ได้ฮิลนะครับ น่ากลัวน่าเกลียดมาก
パワープラス。
แล้วก็คีเอากลับขึ้นมือครับตอนนี้
スキル発動。天を星を撃ち落とす時が来た。
เลโวเดสนะครับ
スキル発動。クリティカルプラス。
ไม่มีเรียให้กลับ
パワープラス。
แล้วก็ โหตีห้ามันโอ้โหโคลิโนเบ่งเก้านะครับครึ่งแสนไปแล้ว
ヴァンガードにアタック。
ผมไม่ให้ผมให้ไม่ได้จริงๆครับตอนนี้ ให้เป็น38เหรอ นะจัดไปก่อนนะครับใบหนึ่ง สกิลการ์เน็ตครับเอา วาจีรัวกับเกศูนย์กับไลเด็กนะครับ นี้33แล้วแล้วก็58นะครับแล้วก็ผมไม่ให้แน่นอน การ์ดไปเลยครับ8เอ้ยการ์ดฮีวันนี้ก็ได้แล้วนะเอาจริงๆเป็นเลเวลฟอร์มเซสนะครับ
ザドライブ。
อ๋อมันเหลือไดเดียวนี่หว่า เออการ์ดซัเวอร์วางอลังการเลย
ヴァンガードにアタック。
ผมจะดูว่าเขาจะกักแดมผมหรือเปล่า เพราะฉะนั้นแล้วผมจะการอย่างนี้ไปนะครับ
ガード。
ターンエンド。
กักนะครับ ก็
発動。
กักไปไม่ได้ช่วยนะครับผมมีดาบอยู่อ่า
ペリオルライ
เดี๋ยวเจอกัน
スタンドドロー。
อืม กักใช่ไหมกักใช่ไหม รอแป๊บ
レガリスピース。
เอาเข้าโซครับแล้วก็ counter charge อืม ถ้ากักเดี๋ยวผมจัดให้ครับทวินพาวซี
スキル発動。
เลือกคอครับ ผมจะเอาให้หมดอะโลคุเซกับโบเดอร์แอคใช่ไหม
スペリオルコール。スキル発動。
โลคุเซครับ ปิดเสร็จ
コール。
คอครับแล้วก็
コール。
คอเลย อ่าทวินพาวซีฟตีแวนครับ
ヴァンガードにアタック。
นี่ ปล่อยไหมล่ะ เออนั่นแหละ
ガード。
แต่เอฟเฟกต์สวยนะต้องขอชมอย่างหนึ่ง
ヴァンガードにアタック。
อ่ะตีเลย
スキル発動。
パワープラス。
อ่ะ23,000อ่ามือเขาน่าจะเป็นเรโวฟอร์มเซสเอ้ยกัดกัดกัด
ガード。
スキル発動。
นะฮะ retire นะครับแล้วก็จั่ว โลคุเซก็ retire เหมือนกันนะครับ จั่วโอเค อ่ะวาก้าตีครับ อืม
まだよ。
ความ
これぞ二刀流の真髄。
ไป กวาดเลีย
パワープラス。スキル発動。
โอเคครับ
パワープラス。
ノーガード。
ドライブチェック。
ฟอร์ฮาร์ด
ドライブチェック。
โลคุเซนะครับ
Check the damage. クリティカルトリガー。
ได้คี
クリティカルプラス。パワープラス。
อือฮึ
スキル発動。
อ่ะ skill ลุกได้ โอเค
ヴァンガードにアタック。
อ่ะ ตี van อีกรอบหนึ่งครับ
スキル発動。
รอบนี้4-3
パワープラス。
ノーガード。
ไป
押してまいる。
เฮ้ย มีเอฟเฟกต์ด้วย อย่าบอกนะว่า
負けるわけには。 Check the damage.
อิจฉาครับเอาใส่เสียงออนมาด้วย
よし、勝った。
เย่ชนะแล้ว ไปค่อยๆไต่กลับไปอยู่จุดเดิม ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ